บทอาขยานอำเภอบึงสามัคคี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 บึงสามัคคี นามนี้ แสนเปรมปรีดิ์เป็นหนักหนา อากาศสดชื่นอุรา แมกไม้นานาสุขใจ แดนดินวัฒนธรรม น้อมนำพอเพียงยิ่งใหญ่ วิถีเกษตรยาวไกล ภูมิใจเศรษฐกิจดี ประเพณีเด่นสง่า ปวงประชาเป็นศักดิ์ศรี บุญผะเหวดของทุกปี ชาวบึงนี้แสนภูมิใจ อนุรักษ์ประเพณี ของดี 12 เดือนไซ้ ขบวนช้างอันยิ่งใหญ่ รักษาไว้ตลอดกาล วิถีชีวิตเรียบง่าย จุดมุ่งหมายเพื่อสืบสาน ประเพณียั่งยืนนาน คู่ลูกหลานสืบไปเอย